สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับปิงปองวิริยะริยกุลจากบริษัท Sony Thai ครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเมนูพื้นฐานในกล้องรุ่น ในกล้องรุ่น Alpha เซเว่น Mark สาม นะครับ ก่อนจะไปดูกันนะครับ รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำรอบๆ body กล้องกันก่อนนะครับ ว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างแล้วก็มีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ รวมถึง port นะครับ มี port อะไรบ้างเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ มีด้านบน ด้านหลังกล้องนะครับ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ มาดูในส่วนที่เป็นส่วนบนกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าสุดนะครับ ก็จะเป็น dial นะครับสำหรับการปรับค่า f-stop นะครับ หรือค่ารูรับแสงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ไว้กดลั่นชัตเตอร์นั่นเองนะครับรวมถึงตรงปุ่มชัตเตอร์นี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์สำหรับการเปิดปิดกล้องอยู่ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ่ม ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะครับ ตัว C นะครับมันก็ย่อมาจาก Custom นะครับ ซึ่งในกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็มีปุ่ม C อยู่ถึง สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ เราสามารถที่จะเซตค่าฟังก์ชันมาไว้ที่ปุ่ม C นี้เพื่อเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Dial สำหรับการปรับโหมดการถ่ายภาพนะครับและถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Dial ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Dial สำหรับการปรับค่าชดเชยแสงนะครับ สามารถที่จะเซตค่าได้บวกสาม stop หรือลบสาม stop นะครับ บวกก็จะเป็นทำให้ภาพเนี่ยดูมีความสว่างมากขึ้น ส่วนลบเนี่ยก็จะทำให้มันมืดลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเมื่อมันมีค่าใดค่าหนึ่งนะครับ shutter speed ไอ เอส โอ หรือว่า f-stop นะครับ ค่าใดค่าหนึ่งที่เป็นค่า auto นะครับ เราสามารถที่จะใช้งาน dial ควบคุมการชดเชยแสงตรงนี้ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นส่วนหลังกล้องกันบ้างนะครับ ปุ่ม ซี สาม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ว่าเป็นปุ่ม Custom นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ เมนูเนี่ยเอาไว้สำหรับการกดเข้าไปเพื่อตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในตัวกล้องนะครับ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็น Viewfinder นะครับ ไว้มองเป็นช่องมองภาพนั่นแหละครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพผ่านช่องมองภาพอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม Record สำหรับ Record วิดีโอนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งในโหมดภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะฮะ ถัดมานะครับเป็นปุ่ม F on F on อันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับการ Auto Focus นั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าใช้กับชัตเตอร์ไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องให้มันเป็น F on ตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะเซตเป็นค่าฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับ ถัดจาก เอ เอฟ on นะครับ เราก็จะเจอกับตัว Dial นะครับที่เป็นสวิตช์สำหรับการเลื่อนหมุนตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าอยู่ในโหมด Manual นะครับ ก็จะเป็นการ ปรับตั้งค่าตัว shutter speed นะครับ ก็สามารถเพิ่มหรือลดตรง dial นี้ได้เลยนะครับ ถัดจาก dial ปรับค่า shutter speed นะครับ ก็เป็นตัวปุ่ม เอ อี แอล ครับ เอ อี แอล อันนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับการวัดแสงนะครับ บางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นเหมือนกัน ก็เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับ ลงมาครับจะเป็นจอยสติ๊กนะครับ เราสามารถที่จะใช้จอยสติ๊กอันนี้นะครับในการควบคุมทิศทางขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ได้ทั้งในส่วนที่เป็นจุดโฟกัส แล้วก็ตัวเมนูต่างๆนะครับ ก็ใช้จอยสติ๊กอันนี้ควบคุมได้เลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ ตัว เอฟ เอ็น อันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการเรียกเมนูลัดย่อยนะครับ ขึ้นมาซึ่งจะเป็นแท็บแบบนี้นะครับ สิบสอง เมนูขึ้นมานะครับ ก็เราสามารถที่จะ customize เปลี่ยนทั้ง สิบสอง เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูที่เรามีโอกาสจะได้ใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปอธิบายวิธีการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นวงล้อสำหรับการควบคุมนะครับ ตัววงล้อนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่นอกจากมันจะหมุนได้แล้วนะครับ มันสามารถที่จะกดได้ทั้ง สี่ ทิศเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้สำหรับการเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ ตัวปุ่มสำหรับการกดนะครับ จะมีปุ่มหนึ่งที่เขียนว่า ดิส พี นะครับ ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนหน้าจอ Display สำหรับการถ่ายภาพนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกดเพื่อดูระดับน้ำนะครับ ดู histogram นะครับ หรือหน้าจออื่นๆนะครับ ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ก็สามารถกดเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ค่าที่กล้องตั้งมาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นปุ่มตัว Drive Mode นะครับ ด้านขวาจะเป็นการกดเพื่อปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งทั้งตัววงล้อแล้วก็การกดเพื่อควบคุมทั้ง สี่ ทิศนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หมดเลย ยกเว้นปุ่ม Display อันเดียวเท่านั้นที่จะไม่สามารถเปลี่ยนค่าเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับการกดเพื่อดู Playback ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มถังขยะไว้ลบภาพ แล้วก็เป็นปุ่ม Custom ตัวที่สี่นะครับ มาดูทางด้านขวากันบ้างนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่ เอส ดี card นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ สอง สล็อตเลยนะครับ สล็อตล่างนะครับก็จะเป็นสล็อตหลักนะครับที่รองรับการใช้งานการ์ดที่เป็น ยู เอส เอส ทู ด้วยนะครับ มาดูทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับ เป็นพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า พอร์ตด้วยกันนะครับ มีช่องสำหรับการเสียบไมค์ การเสียบหูฟังนะครับ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ แล้วก็ตัว ยู เอส บี ที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็ multi นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกล้องนะครับ กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าชาร์จแบตผ่านได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ ก็สำหรับรอบๆตัว body กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวที่เป็นเมนูกันบ้างครับ โอเคครับ ทีนี้เข้ามาดูในหน้าของส่วนที่เป็นเมนูกันบ้างนะครับ ตัวเมนูนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ คือส่วนภาพนิ่ง ซึ่งเราจะพูดกันใน อี พี นี้เลยนะครับ ส่วนของวิดีโอแล้วก็ ตัวที่เป็นเมนูอื่นๆนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆเนาะเราก็จะพูดกันใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ในหน้าที่หนึ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็การปรับตั้งค่าสีต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับ ออกเป็น แปด หมวดย่อยด้วยกันนะครับ มาดูกันที่หน้าแรกเลยนะครับ จะอยู่ในหมวดของตัวที่เป็นคุณภาพของภาพหรือว่า Quality หรือ Image Size นั่นเองนะครับ หน้าแรกเลยเนาะเรามาดูตัวส่วนที่เป็นไฟล์ format นะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟล์ JPEG กับไฟล์ RAW นะครับ หรือว่า RAW กับ JPEG เลยนะครับ ก็เป็นการเลือกว่าเราจะบันทึกไฟล์รูปแบบไหนนะครับ ไฟล์ RAW ก็จะเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลไว้เยอะ ดึงรายละเอียดได้เยอะ ไฟล์ JPEG จะเป็นไฟล์ที่ บีบอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเสร็จพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่าก็จะสามารถนำไปปรับแต่งได้น้อยกว่าไฟล์ RAW นะครับ อันถัดมานะครับก็จะเป็น RAW file type นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ RAW สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกไฟล์ RAW แบบ compress หรือว่ามีการบีบอัดแล้วนะครับ กับไฟล์ RAW uncompress ที่จะไม่มีการบีบอัดเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็น JPEG quality นะครับ ก็คือคุณภาพไฟล์ JPEG นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้มี standard fine แล้วก็ extra fine นะครับ ผมแนะนำให้ตั้งเป็น extra fine ไปเลยนะครับ จะเป็นไฟล์ JPEG ที่มีคุณภาพสูงที่สุดนะครับ แล้วก็ JPEG image size นะครับ ตัวไซส์นี้เนี่ยก็จะมีไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S อันนี้ก็ยังแนะนำให้ตั้งไว้ที่ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือไซส์ L นั่นเองนะครับ Aspect Ratio นะครับ มีให้เลือก สอง อัตราส่วนด้วยกันนะครับ อัตราส่วนที่ หนึ่ง ก็จะเป็น สามต่อสอง นะครับ อัตราส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ อันถัดมาเป็น เอ พี เอส ซี หรือว่า Super สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ จะเป็นการ crop sensor นะครับ ให้มีขนาดเซนเซอร์เท่ากับกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ มาดูหน้าที่สองครับ ก็จะยังอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นคุณภาพของภาพอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี long exposure noise reduction นะครับ เป็นการลดทอนสัญญาณรบกวนนะครับ เวลาที่เราใช้การถ่ายด้วย shutter speed ช้าเป็นเวลานานนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น High ไอ เอส โอ Noise Reduction นะครับ หรือ High ไอ เอส โอ เอ็น อาร์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการที่ลดสัญญาณรบกวนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในกรณีที่เราใช้ ไอ เอส โอ สูงๆนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะทำงานนะครับ ตัวถัดมาเป็น Color Space นะครับ ก็คือจะมีให้เลือกระหว่างเป็น เอส อาร์ จี บี หรือ Adobe อาร์ จี บี นะครับ Adobe อาร์ จี บี ก็จะมีขอบเขตสีที่กว้างกว่านะครับ แต่ว่าในอุปกรณ์แสดงผลส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถแสดงขอบเขตสีได้เป็น เอส อาร์ จี บี นะครับ ก็อันนี้ผมแนะนำให้ตั้งเป็น เอส อาร์ จี บี ไว้ก็ได้นะครับ ต่อมาเป็น Lens Comp นะครับ หรือว่า Lens Compensation นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการปรับค่าชดเชยนะครับ เรื่องของความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากเลนส์ได้ พวก distortion อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรับชดเชย แล้วก็แก้ไขตรงฟังก์ชันนี้ได้นิดหน่อยนะครับ หน้าถัดมานะครับจะเป็นส่วนของตัว Shoot Mode นะครับ โหมดการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ อันแรกเนาะเราจะเจอกับ Scene Selection นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเลือกโหมดการถ่ายภาพนะครับ ก็คือ Dial ปรับโหมดด้านบนเนี่ยไปที่โหมด S C N หรือว่าโหมด Scene นั่นเองนะครับ จึงจะเลือกตัว Scene Selection อันนี้ได้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเป็นแบบ Landscape กีฬา Macro อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Drive Mode หรือว่าโหมดขับเคลื่อนนะครับ ก็เราสามารถจะมาเลือกเป็นแบบถ่ายเป็น Single Shot นะครับ ช็อตเดียว หรือว่าถ่ายต่อเนื่องเป็น Continue Shot นะครับ ก็เข้ามาเลือกตัวที่เป็น Drive Mode ตรงนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวคีย์ลัดที่อยู่ตรงหน้าของด้านหลังกล้องนะครับ ก็คือปุ่มซ้ายนั่นเอง ต่อมา เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ เอ็ม อาร์ สอง นะครับ สามารถที่จะจำค่าตั้งกล้องนะครับ แล้วก็เซตเพื่อให้เรียกกลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันถัดมานะครับจะเป็นตัว Select Media นะครับ Select Media นี้เนี่ยเป็นการเลือกว่าเราจะบันทึกลงใน media ไหนนะครับ ก็จะมีสล็อตหนึ่งกับสล็อตสองนะครับ เลือกการ์ดที่เราต้องการบันทึกนั่นเองนะครับ หน้าถัดมานะครับยังอยู่ของตัวที่เป็นส่วน Shoot Mode หรือว่า Drive Mode นั่นเองนะครับ หน้านี้นะครับเมนูแรกเลยก็จะเจอกับตัว Regis Custom Shoot Set นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยคล้ายๆกับ Memory Recall เมื่อกี้เลย แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้งานร่วมกับปุ่ม Custom ต่างๆนะครับ โดยการบันทึกการตั้งค่าสำหรับการถ่ายภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการไว้นะครับ ในนี้ก็จะสามารถบันทึกได้ถึง สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็เซตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปเซตตัว Custom Key ให้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มที่เรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมาใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวสุดท้ายนะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือตัว interval shoot นั่นเองนะครับ ตัว interval shooting อันนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการเอาไว้ถ่ายภาพเป็นเซตนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกเวลาได้ว่าเราต้องการจะถ่ายนานแค่ไหนถ่ายกี่ภาพนะครับ แต่ละภาพห่างกันกี่วินาทีนะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะถ่ายภาพปุ๊บแล้วเนี่ย แล้วก็เอาภาพชุดนั้นเนี่ยมาทำเป็น time lapse ได้นะครับ วิดีโอ time lapse นะครับ เมนูหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นหมวดที่ สาม ของการตั้งค่าการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็อยู่ในหมวด Auto Focus นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหมวดใหญ่ที่สุดสำหรับการตั้งค่าแล้วล่ะนะครับ มีถึง สี่ หน้าด้วยกันเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่น่าสนใจกันในการตั้งค่า Auto Focus แล้วกันนะครับ ก็อันแรกนะครับเรามาดูกันที่ Focus Mode นะครับ ตัว Focus Mode นี้ก็คือโหมดโฟกัสนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้งานแบบ Auto Focus Single หมายถึงว่าเราโฟกัสครั้งเดียวแล้วกล้องจะไม่ทำการโฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ หรือ Auto Focus แบบ Continue นะครับ ก็คือกล้องจะทำการโฟกัสต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าเราจะย้ายจุดเป็นตรงไหนนะครับ กล้องก็จะโฟกัสไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เป็นระบบ เอ เอฟ เอ เนาะกล้องจะเป็นตัวที่ตัดสินใจให้ว่าตอนนั้นเนี่ยภาพที่เรากำลังถ่ายเนี่ยควรใช้ระบบ Auto Focus แบบไหนนะครับ ดี เอ็ม เอฟ เป็นกึ่ง manual แล้วนะครับ คือกล้องเนี่ยจะโฟกัสให้ครึ่งหนึ่งจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะหมุน manual focus ต่อเองได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น manual focus แบบเต็มระบบนะครับ เราจะต้องทำการหาโฟกัสเองทั้งหมดนะครับ ตัวถัดมานะครับ เมนูถัดมาก็จะเป็น Auto Focus นะครับ เซตในระบบ Auto Focus แบบ Single แล้วก็แบบ Continue นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเรากดเข้าไปดูข้างในนะครับ เราจะเจอว่ามีแบบ เอ เอฟ แบบ Release แล้วก็ Balance นะครับ ตัว เอ เอฟ เนี่ยคือกล้องจะไม่ยอมถ่ายนะครับ จนกว่าเราจะโฟกัสเข้านะครับ แบบ Release เนี่ยก็คือไม่สนใจว่าตอนนี้กล้องโฟกัสเข้าหรือยังนะครับ เพียงแค่เรากดชัตเตอร์ยังไงก็จะได้ภาพแน่นอนนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็น Balance นะครับ ตัวนี้เนี่ยหมายความว่า กล้องจะเป็นตัวตัดสินใจให้ ส่วน Focus Area นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในการโฟกัสนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ทั้งแบบ Wide Area ก็คือใช้พื้นที่เต็มในการโฟกัสนะครับ หรือว่าเลือกเป็นจุดเป็นโซนก็ได้นะครับ Auto Focus หน้าที่สองนะครับ หน้าถัดมาก็จะมีเมนูที่น่าสนใจอยู่อันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว Face Eye Auto Focus Set นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกเปิดหรือปิดตัวระบบ Face Eye Auto Focus ได้นะครับ จากในหน้านี้นะครับ เมนูนี้เลยนะครับ ก็รวมถึงการเปลี่ยน ตัว subject นะครับ ว่าเรากำลังจะโฟกัสคนหรือว่าโฟกัสสัตว์ ก็สามารถปรับที่เมนูนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ เอฟ Sensitivity นะครับ จะเป็นเรียกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งโฟกัสนะครับ ถ้าเป็นเลเวลห้าเนี่ย แม้ว่าจะมีอะไรมาผ่านหน้ากล้องแบบแป๊บเดียวเลยเนี่ย มันก็จะไปทำการโฟกัสวัตถุนั้นให้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกแบบหนึ่งนะครับ ต่อให้มีวัตถุมาเคลื่อนผ่านหน้ากล้องแบบช้าๆนะครับ ก็ยังสามารถที่จะโฟกัสตัววัตถุหลักที่เราต้องการโฟกัสเนี่ยได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดู Auto Focus ในหน้าที่สามนะครับ Auto Focus หน้าที่สามเนี่ยก็จะมีตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น Pre เอ เอฟ นะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยนักนะครับ หลักการของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับวิดีโอเลยนะครับ คือมันจะทำการโฟกัสให้เรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ลั่นชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งหรือว่าทำการโฟกัสนะครับ กล้องเนี่ยจะพยายามหาโฟกัสให้อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจเรามากนักนะครับ หมวดถัดมานะครับก็จะอยู่ในเรื่องของ exposure นะครับ ก็คือเรื่องของแสงต่างๆนั่นเองนะครับ อันแรกนะครับ exposure comp นะครับ หรือว่าการชดเชยแสงนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวการชดเชยแสงอันนี้นะครับ เรามีอยู่แล้วตรงส่วนที่เป็นอ่า dial สำหรับการปรับชดเชยแสงด้านบนใช่ไหมครับ ต่างกันตรงที่ตัว exposure comp ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะชดเชยได้ถึง ห้า stop เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็น dial เนี่ยจะชดเชยได้แค่ สาม stop เท่านั้นนะครับ ก็ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น metering mode นะครับ หรือว่าโหมดการวัดแสงนั่นเองนะครับ ก็จะมีเลือกแบบ multi center นะครับ หรือเลือกโฟกเลือกวัดแสงเฉพาะจุดก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เมนู Exposure หน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว Spot Metering Point นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันตามกับตัว Focus Area แบบ Flexible Spot หรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการเนี่ย ก็เข้ามาเลือกตรงที่เป็น Focus Point Link นะครับ เวลาที่ตัว Flexible Spot นะครับ ขยับไปตรงไหนเนี่ย มันก็จะทำการวัดแสงตรงนั้นนะครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็นหมวดของเรื่อง Flash แล้วนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง Flash Mode นะครับ กรณีที่เรามีการใช้ตัว Flash เสริมหรือว่า Flash แยกนะครับ ว่าเราต้องการจะให้โหมดของ Flash เป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถมาเลือกปรับได้ที่ตรง Flash Mode ตัวนี้นะครับ รวมถึงการชดเชยแสงแฟลชนะครับ ก็ปรับได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ Wireless Flash อะไรปรับตรงนี้หมดเลยนะครับ หน้าถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของเรื่องสี White Balance นะครับ รวมถึง อ่า ดี อาร์ โอ เอช ดี อาร์ พวกนี้เป็นเมนูที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับ White Balance นะครับ มันก็คือค่าอุณหภูมิของสีนะครับที่เราต้องการนะครับ เมนูถัดมาที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัว ดี อาร์ โอ กับ Auto เอช ดี อาร์ นะครับ ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นตัว ดี อาร์ โอ นะครับ เพราะว่า ดี อาร์ โอ อันนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์มากๆ เวลาที่เราต้องการจะถ่ายภาพที่มันเป็นภาพในลักษณะย้อนแสงนะครับ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยมืดกว่าฉากหลัง อันนี้ก็จะมีให้เลือกเป็นเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้านะครับ หรือว่าเปิดเป็น auto นะครับ เลเวลห้าเนี่ยมันก็จะทำการ balance แสงนะครับ ให้ด้านหน้าเนี่ยกับด้านหลังเนี่ย ดึงในส่วนที่เป็นส่วนมืดของด้านหน้าขึ้นมานะครับ ไม่ให้มันมืดจนเกินไปนะครับ อีกอันนึงเป็น Creative Style นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโหมดสี Preset ที่ในกล้อง Sony เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกปรับโทนสีของภาพนะครับ รวมถึงปรับตั้งค่าเพิ่มเติมอีกได้นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของ Contrast ความสดของสีนะครับ แล้วก็ความคมของภาพเนี่ยก็มาปรับในส่วนของตัวที่เป็น Creative Style ได้นะครับ ถัดมาเป็น Picture Effect นะครับ คล้ายๆกันคือเป็นโหมดที่ทำการตั้งมาให้เรียบร้อยเป็น Preset เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะสามารถทำงานได้ในภาพที่เป็นไฟล์ JPEG นะครับ ผมก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ อีกอันนึงเป็น Picture Profile Picture Profile อันนี้จริงๆแล้วจะได้รับความนิยมมากในโหมดวิดีโอนะครับ ทั้งในตัวของตัวที่เป็น S-Log หรือว่า เอช แอล จี นะครับ ก็ถ้าเป็นสายวิดีโอเนี่ยก็มาปรับตรงส่วนที่เป็น S-Log หรือ เอช แอล จี หรือ Picture Profile แบบอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตัวหน้า สิบสาม นะครับ หน้าถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหมวดของ Focus Assist นะครับสำหรับคนที่ใช้งานในการถ่ายมาโครที่มีการใช้งานแบบ Manual Focus บ้างนะครับ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ก็จะมีตัวช่วยเหลือสำหรับการ Manual Focus ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Peaking Focus นะครับ ก็ถ้าเราใช้งาน Manual Focus นะครับ แล้วเปิด Peaking Focus เนี่ย เวลาที่เราหมุน Manual Focus ไปนะครับ มันจะมีเรียกว่าเป็นจุดสีนะครับต่างๆขึ้นมาว่าบริเวณนี้กำลังถูกโฟกัส ยิ่งมีความหนาแน่นมากเท่าไหร่นะครับ หมายความว่าตรงนั้นเนี่ยยิ่งถูกโฟกัสมากเท่านั้นนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายของเมนูกล้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อ่าหน้าของ Face Detect แล้วก็ Shoot Assist ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Anti Flicker Anti Flicker เนี่ย Flicker มันคือการกระพริบของหลอดไฟครับ เช่นถ้าเราถ่ายภาพใต้แสงที่เป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เนี่ย บางครั้งถ้าเราใช้ shutter speed สูงมากๆเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นเป็นแถบขึ้นมานะครับ Anti Flicker เนี่ย มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับทำให้ตัวแถบอันนั้นเนี่ย ลดน้อยลง เรียกว่าพบได้ยากขึ้นแล้วกันนะครับ มันก็ จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับเวลาที่เราใช้ shutter speed สูงๆนะครับ มาเปิดตัว anti flicker ช่วยได้นะครับ เมนูถัดมานะครับ เป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆ ก็คือตัว Face Register นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับการบันทึกใบหน้าที่เราต้องการจะให้กล้องโฟกัสเป็นลำดับแรก ๆ นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเมนูพื้นฐานของกล้องรุ่น Alpha เซเว่น Mark ทรี สำหรับ อี พี ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเมนูในส่วนของกล้องที่ สอง หรือว่าเมนูในการถ่ายของวิดีโอนั่นเองนะครับ เมนูส่วนที่เหลือเราจะมาคุยกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ